หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีญาณสมาธิแก่กล้า มีจิตตานุภาพสูง พอที่จะเพ่งเครื่องรางของขลัง เหรียญและวัตถุมงคล ผ้ายันต์ของหลวงพ่อแดง จึงมีผู้นิยมเสาะหาไปบูชากันมาก แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2517 แต่ความนิยมเลื่อมใสศรัทธา ความเชื่อมั่นในกิจยานุคมและอาคมขลังในวัตถุมงคลของท่าน ก็ยังไม่เคยเสื่อมคลาย หลวงพ่อรูปนี้ท่านมีอะไรดี ทำไมใครๆ ทั่วสารทิศจึงพากันมาที่วัดเขาบันไดอิฐไม่ขาดสาย หลวงพ่อแดง หรือพระครูญาณวิลาส เกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี สำหรับในวัยเด็กของท่าน ท่านได้ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เหมือนกับเด็กๆสมัยนี้ จนกระทั่งท่านอายุได้ 20 ปี พ่อแม่ก็ได้ฝากท่านให้ไปร่ำเรียนหนังสือกับพระอาจารย์เปลี่ยน เจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐ พระภิกษุแดงเมื่อได้บวชก็ได้ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัย และปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดี อาจารย์เปลี่ยนจึงรักใคร่มากกว่าศิษย์คนอื่นๆ และยังได้สอนวิชาวิปัสสนา และวิชานั่งปรงกรรมฐานให้ รวมถึงถ่ายทอดวิชากิจยาคมให้อย่างไม่มีปิดบังหวงแหน เหตุนี้จึงทำให้พระภิกษุแดงเพลิดเพลินในการศึกษาวิชาความรู้ จนกลายเป็นพระที่มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่อาวุโสสูงสุด จนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยนมรณภาพลง พระภิกษุแดงจึงรับหน้าที่เป็นสมภารของวัดเขาบันไดอิฐแทน และได้เป็นเจ้าอาวาสกลายเป็นหลวงพ่อแดงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2461 เป็นต้นมา แม้ท่านจะเป็นสมภารที่ต้องมีภารกิจมาก แต่ท่านก็ยังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในถ้ำเพื่อแสวงหาวิมุตตาภาวนาทุกวัน ญาณสมาธิจึงแก่กล้าจิตนิ่ง หลวงพ่อแดงไม่เคยอวดอ้างในญาณสมาธิของท่าน แต่ผลของความศักดิ์สิทธิ์ในเลขยันต์เป่ามนต์ของท่านได้สำแดงออกมาให้ประจักษ์ 10 วัตถุมงคลของหลวงพ่อแดงที่มีคนเสาะแสวงหา และมีการเล่นหาเปลี่ยนมือสูงที่สุด มีวัตถุมงคลเหรียญประเภทไหนมั่ง ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อันดับที่ 1 เหรียญปั๊มรุ่นแรก พ.ศ. 2503 มีการเช่าหาเปลี่ยนมือ 80,000 ถึง 600,000 บาท จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2503 โดยบรรดาลูกศิษย์ได้หารือและได้ขออนุญาตหลวงพ่อแดง จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ของพระครูยานวิราช เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2502 พร้อมรับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ร่วมกับโอกาสที่ท่านอายุย่างเข้า 83 ปี มีการจัดสร้างทั้งหมด 2 เนื้อ คือเนื้อเงินจำนวนที่สร้าง 83 เหรียญ เท่ากับอายุของท่าน และเนื้อทองแดงรมดำมีจำนวนการสร้าง 15,000 เหรียญ พุทธลักษณะด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปของหลวงพ่อแดง เป็นเหรียญรูปไข่หูในตัว สูงประมาณ 3.4 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2.6 เซนติเมตร ด้านบนจะระบุปีที่จัดสร้าง คือปีพ.ศ. 2503 และอายุ 82 ปี ด้านล่างเป็นนามของท่านคือพระครูยานวิราชแดง พุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังเหรียญตรงกลางจะมียันสี่หัวขมวดเรียกว่ายันครู มีอักขระขอมสี่ตัวล้อมรอบอ่านว่า เมมะอะอุ อยู่ในเส้นกรอบวงรีสองชั้น รอบนอกมีอักขระขอม 29 ตัว โดยเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2503 ได้สร้างประสบการณ์ต่างๆมากมาย จนกิตติศักดิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเป็นที่เลื่องลือ และหมดอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงมีการสร้างเหรียญรุ่นต่างๆตามมาอีกมากมาย อันดับที่ 2 เหรียญปั๊มรุ่น 2 แจกพ่อครัวหลังเลข 7 เนื้อเงิน มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 40,000 ถึง 400,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญ เหรียญรุ่น 2 หรือรุ่นแจกพ่อครัว เหรียญเนื้อเงินสร้างน้อยมากนะครับ สร้างเพียง 50 เหรียญ พุทธลักษณะด้านหน้าของเหรียญจะมีรูปของหลวงพ่อแดงครึ่งองค์ ขอบเหรียญด้านบนมีพ.ศ. 2503 และอายุ 82 ปี ขอบเหรียญด้านล่างจะมีข้อความระบุว่าพระครูยานวิราชแดง ส่วนพุทธลักษณะด้านหลังเหรียญจะเหมือนกับรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เป็นยันครู ส่วนราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่ 50,000 จนไปถึง 400,000 บาท อันดับที่ 3 เหรียญปั๊มรุ่น 2 หลังเลข 8 มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 30,000 ถึง 300,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญ นับว่าเป็นเหรียญที่หายากเนื่องจากรุ่น 2 จะแบ่งออกเป็นประมาณ 8 บล็อกได้นะครับ แต่ละบล็อกก็จะมีความหายาก สมัยสงครามเวียดนามนะครับ ทางกองกำลังไทยได้ออกลาดตระเวนทางฝั่งเวียดนาม โดยให้เด็กเวียดนามเป็นผู้นำทางในการลาดตระเวนครั้งนั้น เด็กน้อยได้เกิดอาการสั่น และมีนายทหารไทยท่านหนึ่งเห็นว่าเด็กกลัวและสั่น จึงได้ถอดสร้อยหลวงพ่อแดงรุ่น 2 ให้เด็กน้อยจึงหายสั่นนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ลาดตระเวนไปเจอกับกองกำลังทางเวียดนาม จึงได้เกิดการปะทะขึ้น แต่ฝั่งเวียดนามมีกองกำลังที่เยอะกว่า สาดกระสุนเข้าใส่กองกำลังไทย ทหารไทยตายหมด ยกเว้นเด็กเวียดนามที่ห้อยหลวงพ่อแดงนะครับ สรุปการปะทะในครั้งนั้น ทหารไทยตายทุกท่าน ส่วนเด็กเวียดนามที่แขวนหลวงพ่อแดงรอดปาฏิหาริย์ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่น 2 แจกพ่อครัวปี 2505 เนื้ออาบาก้า จำนวนการสร้าง 750 เหรียญ มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 25,000 ถึง 300,000 บาท การเล่นหาบูชาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญเป็นหลักด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็หลักแสน แต่ถ้าอยู่ในสภาพเหรียญที่ผ่านใช้สึกๆ ราคาก็อาจจะอยู่ที่หลักหมื่น อันดับที่ 5 เหรียญปั๊มแจกแม่ครัวเนื้อทองแดงบล็อกตาไก่ มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 30,000 ถึง 100,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อแดงที่มีความแรงไม่มีตก และมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากพุทธคุณของหลวงพ่อแดงและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่มีผู้ที่นำไปบูชาและเกิดประสบการณ์ด้วยตัวเองและมีการเล่าขานต่อๆกันมานะครับ โดยเฉพาะบล็อกนิยมตาไก่ของหลวงพ่อแดง สร้างประมาณปี 2506 เหรียญรุ่นแจกแม่ครัวของหลวงพ่อแดงที่แท้ๆสร้างในปี 2506 จะมีบล็อกตาไก่ที่ได้รับความนิยมสากลมานาน แต่ต้องระวังนะครับ คือเหรียญบล็อกแท้เสริมรุ่นหลัง และของเก๊เลียนแบบที่มีหลายฝีมือ เก๊กันมาหลายสิบปี บางคนหลงเก็บของเก๊กันมาเป็นของแท้ก็มี เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกปี 2503 ปัจจุบันสภาพดีๆ ก็ต้องมี 6-7 หลัก อันดับที่ 6 เหรียญแม่ทัพภาคที่ 1 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นก่อนที่ท่านจะอายุครบ 90 ปี หรือ 67 พรรษา โดยคณะสงฆ์ข้าราชการทหารตำรวจ และศิษยานุศิษย์ของท่าน ขออนุญาตสร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อแดงขึ้น พุทธลักษณะของเหรียญด้านหน้ามีรูปของหลวงพ่อแดงครึ่งองค์ บริเวณขอบเหรียญมีอักษรไทยระบุว่าที่ระลึกอายุครบ 90 ปี หลวงพ่อแดง วันที่ครบ 11 เมษายน 2511 ส่วนด้านหลังเหรียญมีตาสัญลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 1 การจัดสร้างเพื่อนำรายได้ไปบูรณะโบสถ์ เหรียญเนื้อทองแดงมีจำนวนการสร้าง 48,000 เหรียญ บล็อกธรรมดามีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 5,000 บาทขึ้นไปจนไปถึงหลักหมื่น ส่วนบล็อกนิยมเล่นหาหลักหมื่นจนไปถึงหลักแสน อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นจปร.หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2513 สร้างในโอกาสที่ครบรอบรับราชการครบ 30 ปีของคณะนายทหารนายตำรวจจปร.รุ่นที่ 13 มีการขออนุญาตหลวงพ่อแดงสร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อแดงขึ้น โดยตั้งชื่อรุ่นว่าจปร.และนำรายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถ หลวงพ่อแดงได้ปลุกเสกให้1 ไตรมาส และนำเหรียญเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดบวรนิเวศ โดยมีพระเกจิชื่อดังทั่วประเทศในสมัยนั้นมาเข้าร่วมปลุกเสก มีการจัดสร้าง2บล็อก คือบล็อกบางและบล็อกหนา เหรียญรุ่นนี้มีโค้ดของหลวงพ่อแดง ซึ่งเป็นโค้ดลายมือตอกที่องค์พระด้านหน้าของเหรียญว่าแดง ซึ่งบางเหรียญก็จะไม่มีโค้ด พุทธลักษณะของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญมีปืนไขว้อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งของรูปเหมือนของหลวงพ่อแดง บางท่านจึงเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญปืนไขว้ หากดูด้านหลังเหรียญมีเส้นลากยาวผ่านยันลงมาเรียกว่าหลังขีด เล่นหากันเป็นบล็อกนิยม โดยเฉพาะบล็อกหนาหลังขีดจะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุด จำนวนการสร้างมีเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงสร้างเพียง 60,000 เหรียญ ส่วนราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา 5,000 ถึงหลักหมื่น แล้วแต่สภาพความสมบูรณ์และความสวยของเหรียญ ถ้าเป็นบล็อกนิยมเล่นหาเปลี่ยนมือ 10,000 ขึ้นไปจนไปถึง 50,000 บาท อันดับที่ 8 เหรียญสองพี่น้อง หรือเหรียญโบสถ์ลั่น หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ ปี 2512 หลวงพ่อเจริญหรือพระครูปัญญาโชติวัฒน์ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ เป็นน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันกับหลวงพ่อแดง มีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อแดง 5 ปี ท่านมีความต้องการที่จะจัดสร้างเหรียญรูปซ้อนขึ้น เพื่อหาเงินมาสร้างและซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างภายในวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี จึงได้เข้าปรึกษากับหลวงพ่อแดงที่เป็นพี่ชาย เพื่อตกลง และตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อเจริญจึงจัดสร้างขึ้นในปี 2512 แล้วนำไปให้หลวงพ่อแดงปลุกเสกก่อน1 พรรษา หลังจากนั้น จึงจัดทำพิธีพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดทองนพคุณ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ท่านจะไม่รับกิจนิมนต์นอกจังหวัดเพชรบุรี วิธีปลุกเสกของท่านคือ ท่านจะปลุกเสกเดี่ยว หากต้องการให้หลวงพ่อแดงปลุกเสกวัตถุมงคล ต้องนำมาที่วัดเขาบันไดอิฐเท่านั้น ยกเว้นการปลุกเสก2 ครั้ง ที่ท่านยอมไปปลุกเสกนอกวัดให้ ครั้งแรกปลุกเสกที่วัดทองนพคุณ วัตถุมงคลคือเหรียญโบสถ์ลั่น โดยมีพระเกจิอาจารย์หลายท่านร่วมปลุกเสก ได้แก่หลวงพ่ออินวัดยาง หลวงพ่อเยิ้มวัดใหม่บางจาก หลวงพ่อแลวัดพระทรง หลวงพ่ออุตตมะ ครั้งที่สองที่วัดพลับพลาชัย วัตถุมงคลคือเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ ในขณะที่ปลุกเสกเหรียญรูปซ้อนดังกล่าว ในพระอุโบสถนั้นได้เกิดเสียงลั่น ภายในโบสถ์ บรรดาญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธา ที่อยู่ในพิธีโบสถ์ต่างสอดสายตามองภายในรอบโบสถ์ ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติ โบสถ์จะร้าวลั่นแตกพังลงมาหรือเปล่า ปรากฏว่าสภาพภายในก็ปกติ มีแต่เสียงยังคงดังลั่นอยู่ หลังจากพิธีปลุกเสกเสร็จเรียบร้อย เสียงดังกล่าวก็หายไป ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพูดต่อกันปากต่อปาก เป็นที่โจษจันกันในเวลาอันรวดเร็ว จากนั้นเมื่อนำเหรียญรูปซ้อนออกมาให้บูชา ปรากฏว่าเหรียญหมดภายในระยะเวลาสั้นๆ เหรียญโบสถ์ลั่นจัดสร้าง4เนื้อคือ เนื้อทองคำ เนื้อนาค เนื้อเงิน เนื้อทองแดงรมดำ ก่อนสร้าง ไม่มีการแบ่งแยกบล็อก จะวัดที่ความสวยงามเป็นหลักของเหรียญ แต่ปัจจุบันได้มีการแบ่งแยกบล็อกอย่างชัดเจน มีทั้งหมด 5 บล็อกนะครับ เหรียญโบสถ์ลั่นหรือเหรียญสองพี่น้องได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่สร้างเสร็จใหม่ เพราะแรงศรัทธาในองค์หลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญ และเสียงเล่าขานถึงประสบการณ์โบสถ์ลั่น ทำให้ประชาชนเช่าบูชาเหรียญรุ่นนี้จนหมดอย่างรวดเร็ว ทางวัดต้องจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ รูปแบบเดียวกันออกมาอีก 2-3 ครั้ง ซึ่งหลวงพ่อแดงเมตตาปลุกเสกให้บล็อกธรรมดา หรือเรียกว่างัวลั่น จึงตีเป็นปี 2513 ปัจจุบันเหรียญสองพี่น้องหรือเหรียญโบสถ์ลั่น มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ 4,000 จนไปถึงหลักหมื่น ขึ้นอยู่กับบล็อกและความหายาก ส่วนวิธีแยกบล็อก เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่อยากจะให้มันยาวไปกว่านี้นะครับ อันดับที่ 9 เหรียญหันข้างหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หรือเหรียญลัดโต อันเป็นนามฉายา จัดสร้างในปีพ.ศ. 2516 โดยคณะผู้ใกล้ชิดได้รับออกแบบจากกองกษาปณ์กรมธนารักษ์ มีความสวยงามโดยวัตกรรมสมัยใหม่ แต่สร้างครั้งนั้นมีจำนวนการสร้างไม่พอ ถัดมาในปีพ.ศ. 2517 จึงสร้างขึ้นอีกครั้ง เรียกกันว่าปั๊มครั้งที่สอง การสร้างเหรียญลัดโตในปี 2516 มีจำนวนการสร้าง 3,400 เหรียญ เป็นเนื้อเงิน 400 เหรียญ และเนื้อทองแดงรมดำ 3,000 เหรียญ พุทธลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัว ด้านหน้ามีรูปเหมือนหันข้างแบบครึ่งองค์ของหลวงพ่อแดง กึ่งกลางด้านซ้ายรูปเหมือนเขียนอักษรว่าลัดโต บรรทัดถัดลงมาเขียนว่าพระครูยานวิราช และบรรทัดล่างสุดเขียนว่าหลวงพ่อแดง พุทธลักษณะด้านหลังเหรียญ ตรงกลางมีอักขระยันต์มีขีดสองขีด ขีดเป็นรูปวงรี ล้อมรอบอักขระยันต์ ด้านล่างใต้ยันต์เป็นตัวเลขไทย ระบุพ.ศ. 2516 มีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 4,000 จนไปถึงหลักหมื่น ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและขึ้นอยู่กับบล็อกที่นิยมด้วยนะครับ อันดับที่ 10 เหรียญกลมวัดทุ่งเฟื้อ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2514 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลวงพ่อแดงท่านปลุกเสก เป็นเหรียญที่นักสะสมต่างตามหา เพราะมีจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ สำหรับเหรียญนี้ มีการสร้างขึ้นโดย หลวงพ่อสดได้ขออนุญาตหลวงพ่อแดงในการจัดสร้าง วัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมทำบุญทอดผ้าป่าในการสร้างศาลาบำเพ็ญกุศล ซึ่งหลวงพ่อแดงท่านได้ทำการปลุกเสกให้1 พรรษา การสร้างเหรียญในครั้งนั้น มีการออกแบบเป็นเหรียญทรงกลม จัดขึ้นมาด้วยกัน2แบบ คือเนื้ออาบาก้า เป็นเหรียญที่สร้างแจกให้กรรมการ ซึ่งมีลักษณะ เป็นวงนอกที่มีคาถาของหลวงพ่อแดงอยู่ด้วย และด้านหลังของเหรียญเป็นรูปพระแม่โพสพ ถือรวงข้าวอยู่ตรงกลาง ซึ่งมีความหมายที่อุดมสมบูรณ์ ด้านล่างแม่โพสพ มีอักษรย่อว่า ว.ฟ. ซึ่งย่อมาจากวัดเฟื่อสุธรรม ด้านหลังจะมีอักษรที่สลักอักษรคำว่าที่ระลึกวัดเฟื่อสุธรรม 2514 และมีอักขระขอมล้อมรอบ ส่วนพุทธลักษณะของเหรียญแบบที่2คือ ด้านหน้าของเหรียญจะมีรูปของหลวงพ่อแดงมองตรงปรากฏครึ่งองค์ ในส่วนด้านบนเหนือศีรษะ ระบุอักษรว่าพ.ศ. 2514 อายุ 93 ปี ส่วนพุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญมีอักษรคำว่าพระครูยานวิราชแดง ส่วนด้านหลังนั้นมีลักษณะเดียวกันกับเหรียญที่ใช้แจกกรรมการ เนื่องจากเป็นบล็อกเดียวกัน ซึ่งหากถามถึงเหรียญในยุคปัจจุบันต้องขอบอกเลยว่าหายากมากๆ อย่างใดที่กล่าวมาหลวงพ่อแดงท่านได้ปลุกเสกถึง1 พรรษา และมีจำนวนการสร้างที่น้อยจริงๆนะครับ ส่วนราคาที่เล่นหาปัจจุบันถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ก็ต้องว่ากันที่ 4,000 จนไปถึง 8,000 บาท อย่างไรก็ตามความศรัทธาในการเล่นหาสะสมพระเครื่อง และวัตถุมงคลต่างๆ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล หากจะให้ดีต้องปฏิบัติดีประพฤติดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่น พุทธคุณจึงจะส่งเสริม สำหรับ 10 เหรียญ 10 วัตถุมงคลของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหรือพระครูยานวิราช ที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมและบูชาวัตถุมงคลนะครับ อำนาจคุณพระศรีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งอำนาจบารมีแห่งพุทธคุณของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ช่วยปกป้องและรักษาท่านผู้ชมให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และสำคัญขอให้ทุกคนปลอดภัย และมีสุขภาพที่แข็งแรงผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ